สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูพลังงานภาพรวมของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ภาพรวมอาจจะพูดความรัก เยอะหน่อยนะคะ และ การงานการเงินถ้ามันเป็น energy ที่ดีหรือมีอะไรที่ต้องบอกปรับเปลี่ยนแก้ไข หรือสิ่งที่ไพ่อยากบอกชาวธาตุลม วันที่เป็นแบบตะวันตกนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เวลาที่เรามีคลิปจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิป พลังงานต่างๆที่เป็น pick a card pick a deck นะคะ หรือเป็นแบบ random นะคะเป็นไม่จำกัดกาลเวลา คุณสามารถรับชมได้นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณเข้ามาติดตามหมอแจนช่วงไหนก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่สมัครสมาชิกช่องหรือ donate สนับสนุนหมอแจนผ่านกสิบัญชีกสิกรตองสี่นะคะ ก็ใช้เงินในส่วนนี้ทำบุญนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ ชาวธาตุลม มาราค่ะมาดูกันเลยนะ การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ซึ่ง อาจจะตรงกับคุณก็ได้หรืออาจจะไม่ตรงก็ได้ ไพ่ใบแรกที่ตกออกมานะคะ ชาวธาตุลม ว้าวนะ ชาวธาตุลมเดือนนี้คุณน่าจะมีเสน่ห์มีอารมณ์ feeling ถึงความรู้สึก ความรู้สึกของความโรแมนติกนะคะ Knight of Cups นะคะ ความรักความโรแมนติกการพูดคุย คุณต้องการความรัก อ๋อแน่นอน นะไพ่ใบนี้คือ คุณอยากได้อารมณ์ความรักที่โรแมนติก ชาวธาตุลม ใครที่ ใครที่ชอบ ทำบุญนะคะ บริจาคน้ำมันตะเกียง แสงสว่างหลอดไฟหรือบริจาคน้ำเป็นแพ็คๆก็ได้นะคะ ให้สาธารณกุศลให้บ้านเด็กกำพร้าหรืออะไรแบบนี้ต่างๆก็ได้นะคะพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็หน่วยงานต่างๆได้ทั้งหมดนะ มีการทำบุญ มีการเสียสละมีการให้นะคะ ทำสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ถูกต้อง ไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานองค์กรราชการ ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทาง นะคะ การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง การลงทุนก็ได้นะ การลงทุนก็ได้เช่นกัน เขาบอกว่าการเงินยังดีอยู่นะ ยังไม่ต้องวิตกกังวล การเงินสถานการณ์การเงินดี ใครอยากเรียนต่อโอเค นะ ชาวมิถุน มันเป็นการที่พลังงานสามารถสลับกันได้นะคะมิถุนตุลกุมคือชาวธาตุลมนะคะ ถ้าหมอเรียกราศีหรือธาตุผิดไปก็ขออภัย เพราะหมอแจนจะ อัพคลิปวิดีโอรันๆเลยนะคะรัวๆเลยก็อาจจะพูดคลิปผิดก็คือเป็นธาตุลมนะคะ ทุกคนเข้าใจนะ เพื่อนๆเข้าใจหมอแจนนิดนึงนะ คือคุณต้องการให้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอะชัดเจน นะคะใครที่ปลีกวิเวกสันโดษหรือไม่ค่อยเปิด โอกาสให้คนอื่นเข้ามาในความรักความสัมพันธ์คุณกำลังรู้สึกเจอใครสักคนหนึ่งที่มาดีกับคุณหรือคุณไปดีกับเขาพลังงานสลับไปสลับกันเอาเองนะชาวธาตุลมไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้เขาแล้วเขายังไม่ได้ให้ความรู้สึกความชัดเจนอะไรเลยฉันก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้ไปต่อไหม อารมณ์โมโหอารมณ์หงุดหงิด นะคะคุณอยากได้ความชัดเจนว่าตกลงจะเอายังไงกับฉันฉันทำดีเท่านี้ยังไม่พอใจคุณอีกเหรอนะอันนี้หมอพูดของชาวธาตุลมแสดงว่าชาวธาตุลมมีพลังงานเอเนจีที่เป็นคนที่ กระทำหรือทำเพื่อผู้อื่นแล้วเรายังไม่ได้รับความรักเหมือนเขายังปิดอยู่ยังกักตัวเองอยู่คุณก็จะกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองคุณก็เฟดออกมาทำงานหาเงินของคุณขี้เกียจและการให้และได้รับมันต้องเท่าเทียมกันสิถูกไหมถ้าเกิดว่าแกอยู่แกแกอยากอยู่คนเดียวแกก็ไปอยู่คนเดียวเลยแกก็โสดไปไม่ต้องมาอยากได้ความรักหรือข้าวของหรืออะไรจากฉันที่จะต้องให้แกไม่จำเป็นเอ่อชาวธาตุลมคุณที่เคยโดนกระทำคุณก็จะคิดแบบนี้แต่ถ้าพลังงานที่ ชาวธาตุอื่นที่มาส่องชาวธาตุลมแล้วคุณโดนกระทำแบบนี้คุณก็ไปสลับพลังงานเอาเอง นะคะเพื่อนๆนะ ทีนี้มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ นะคุณไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบทั้งความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันการให้อะไรไปไม่มีใครหรอกค่ะไม่หวังสิ่งตอบแทนเราทำดีกับเขาเราก็อยากให้เขาทำดีกับเราเราอยากได้ความรักที่สดชื่นเราอยากได้ความรักที่เหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยทำดีให้ไปคุณจะคบกันจะคุยกันหรือดูกันฉันให้แกไปหนึ่งแกก็ต้องตอบแทนฉันมาหนึ่งสิไม่ใช่ว่าฉันให้ให้ให้ก็ไม่รู้จักพอแล้วก็อยู่ในที่ของตัวเองความชัดเจนความหมายในอะไรในตัวเขาก็ไม่มีหรือฉันจะได้อะไรกลับคืนมาหรอทำไปเพื่ออะไรอ่ะนะคะคุณก็จะมาถามตัวเองมันเป็นความเสียใจนะหมอบอกเลยนะคะ เราเสียใจ เราไม่อยากให้สถานการณ์ไม่เป็นใจก็ได้ด้วยเช่นกันสถานการณ์ไม่เป็นใจที่ทำให้ชาวธาตุลมคุณกับคนของคุณ นะมีจะติดขึ้นมากับราศีกันไม่รู้ว่าราชาธาตุลมกับธาตุดิน energy ที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่าไม่รู้นะมีสองราศีนะ เอ่อกันกับ <coughs> ขออภัย ราศีกันกับราศี เอ่อตุลนะคะช่วงนี้ฝนเริ่มตกแล้วอากาศเปลี่ยนแปลงนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆที่รักนะชาวธาตุลมคุณบอกว่ามันไม่เป็นไปยังใจอะความรักความสัมพันธ์อะนะคุณรู้สึกว่า ทำไมอะเราอยากได้ความรักการดูแลเอาใจใส่บ้างถ้าคุณเป็นฝ่ายกระทำให้เขาคุณก็อยากได้สิ่งที่เขาอยากดูแล take care เอาอกเอาใจคุณกลับคืนมาบ้างแต่ก็ได้จากความเงียบ นะความเงียบความโปรเทคตัวเอง อะไรไม่รู้อ่ะนะคืออะไรอ่ะความชัดเจนของเรามันคืออะไรนะคะบางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีใจแต่บางครั้งเขาก็กลับไปอยู่ในที่ของตัวเองดูเฉยชาเย็นชาใส่คุณ คุณจะอยู่ตรงไหนดีนะอันเนี้ย ความชัดเจนในใจของคุณคุณกำลังจะเริ่มขึ้นคุณจะกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วก็คิดว่า สิ่งที่ฉันทำไปนั้น มันได้อะไรวะ นะคะความรักความสัมพันธ์สามารถไปข้างหน้าได้ไหมนะคะหรือตัวฉันเองเนี่ยไม่ควรจะทำแบบนั้นรักตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองฉันก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะ นะคะไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไปบริจาคการกุศลไปก็ไม่จะไปหวังอะไรหรอกถ้าทำดีกับเธอแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องทำนะคะคุณจะตัดสินใจชัดเจนนะเราจะได้ไม่ต้องเสียใจมันเหมือนเราคาดหวังและเราไม่ได้สิ่งอย่างนั้นที่เราหวัง นะคะคล้ายๆคล้ายๆแบบนี้นะเดือนเออเดี๋ยวหมอขอขยับกล้องนิดนึงเดือนมิถุนายนอ่ะมาดูต่อสิ ไพ่ที่ตกออกมานะพลังงานชาวราศีกรกฎ คุณสองคนมีความที่แตกต่างนะใครอยากซื้อรถใหม่ใครอยากได้รถอ่ะมีข่าวดีมาแล้วเออหมอรู้สึกมีพลังงานว่า คุณจะต้องจ่ายเงินดาวซื้อรถไฟแนนซ์ผ่านแล้วแหละนะต้องใช้เงิน นะใครอยากซื้อรถใครอยากออกรถใหม่พลังงานข้อความนี้ก็คือมันจะสะท้อนสำหรับคนที่ทำไมคะไปจองรถไว้แล้วรอรถอ่านะคะรอรถรอรอรถที่จะเข้ามาที่โชว์รูมอ่ะนะคะวางเงินดาววางเงินจองเฮ้ยเงียบไปนานเลยทำเอกสารสัญญาหรืออะไรก็ตามแต่ไฟแนนซ์ฉันรอแล้วรอเล่าเออมาแล้วเนี่ยเดือนมิถุนายนเนี่ยจะได้นะคะ นะ อ่ะจะได้รถสมใจแล้วใครที่อยากเดินทาง <coughs> นะก็บอกว่าใครที่อยากเดินทางเพื่อ การเดินทางนี้เพื่อให้เราได้ passion ได้ไอเดียใหม่ๆได้การตัดสินใจนะออกจากสถานการณ์อะไรเดิมๆออกจากสถานการณ์เก่าๆเช่นคุณบอกว่าถ้าคุณไม่ได้มีความรักหรือคนคนนั้นรู้สึกไม่สนใจฉันได้คุณจะกลับมาแปลงร่างใหม่อะแปลงร่างใหม่แบบ เราเป็นคนหน้าตาดีเราเป็นคนเปลี่ยนแปลงอะไรได้เร็วถูกไหมคะเราไม่จำเป็นจะต้องปิดตัวเองแล้วไปอยู่ในที่ของตัวเองเราไม่ต้องไม่ต้องเป็นซึมเศร้าเราไม่จำเป็นต้องไม่แต่งตัวไม่สวยไม่หล่อไม่จำเป็นค่ะเราจะลุกขึ้นมานะคะสร้างนะ image เอ่อสร้างตัวตนของเราให้เราดูพราวเสน่ห์นะคุณจะพราวเสน่ห์ได้นะคะหมอบอกเลยนะคะไม่ต้องปิดกั้นตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยจัสติสเห็นไหมคะโอกาสมาแล้วตัดสินใจเลยที่จะเป็นคนที่พราวเสน่ห์หมดเวลาที่เราจะปิดปิดอะไรคะ หมดเวลาที่เราจะเป็นฤาษีชีไพรเราต้องเป็นคนพราวเสน่ห์ต้องลุกขึ้นมาแต่งตัวสวยหล่อดูดีค่ะนะดึงเสน่ห์หรือดึงศักยภาพของตัวเราเมื่อคนคนหนึ่งไม่สนใจเราไม่ใช่ว่าคนทั้งโลกจะไม่สนใจเราสักเมื่อไหร่ล่ะคะธาตุลมจริงไหมคะตอบหมอแจนด้วยคอมเมนต์ด้วยบอกซิว่าจริงไหมนะคะ เขาบอกว่าโอกาสใหม่มาคนจะมามอบความรักให้คุณแบบชัดเจนคุณเห็นไหมมีไพ่ถ้วยมาเห็นไหมคะความรักที่ดีนะความรักที่โรแมนติก นะแต่บางคนบางขณะเรารู้สึกว่า ถ้าความรักที่เราจะต้องพยายามหรือเราต้องเหนื่อยฉันไม่เอาฉันไม่จำเป็นจะต้องไปสู้รบปรบมือกับใครฉันมีดีของในตัวของฉันเองทุกคนเราสามารถคิดว่าตัวเองเป็นพระเอกหรือนางเอกก็ได้ในโลกใบนี้เรามีดีเรามีคุณค่าในตัวตนของเราเองเราไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่นเราไม่จำเป็นจะต้องหน้าแบบ ทำไมคะ V shape หน้าแบบเอเลี่ยนหน้าแบบตาโตนมตัวเล็กนมใหญ่เอวเล็กหรือผอมเหมือนนางแบบเราไม่ได้เกิดมาเป็นนางแบบค่ะเราเกิดมาเพื่อตัวคนเดียวในโลกใบนี้เพื่อเป็นตัวของเราเอง born to be เราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเราใครจะรักเราเราเป็นแบบนี้นะคะเรามีเสน่ห์ในตัวเราเองไม่ต้องไปให้ใครมาให้ค่าเราว่าเปรียบเทียบเราทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้เราเป็นเราค่ะถูกไหมคะคุณสามารถมีเสน่ห์ได้นะคะคุณเป็นคนที่เก่งคุณเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองอะนะและเราต้องมองเห็นคุณค่าในตัวตนของเราเอง ถูกไหมคะมันมีพลังงานของการที่จะมุ่งไปข้างหน้าหรือเราอยากจะ move on ออกจากสถานการณ์ อะไรก็ตามแต่ที่มันไม่เป็นไปอย่างใจนะเราจะ move on ออกไปไม่ต้องไปยึดสิ่งเก่าคนเก่าๆสถานะอะไรที่มันเหมือนว่าให้ไปแล้วฉันจะได้อะไรฉันรออยู่ตรงนี้มันไม่ได้อะไรเราก็ไม่ต้องรอคนนั้นค่ะหมายถึงว่าเราทำดีกับนาย A นาย A อาจจะไม่ได้ดีกับเรากลับมาแต่นาย B มันเข้ามาแล้วมันดีกับเราตอบแทนจักรวาลคือให้สิ่งนั้นมาแต่เราไม่เปิดรับเนี่ยคะเราไม่ได้ตัดสินใจเนี่ยโอกาสมันมาแล้วเนี่ยคนที่จะมาชัดเจนจริงจังเราล่ะชัดเจนกับตัวเองไหมว่าฉันจะไปข้างหน้าแล้วฉันจะบล็อกปิดกั้นกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าของฉันฉันไม่เอาฉันพร้อมไปข้างหน้านะคะมันเป็นไพ่ของการไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหมคะคุณกลับมารักตัวคุณเองเห็นไหมคุณทำงานหาเงินอยู่กับตัวของคุณเองคุณมีค่าถ้าคุณไปอยู่ตรงไหนหรือตำแหน่งตรงไหนที่มันด้อยค่าคุณเนี่ยคุณต้องเดินออกมาเฮ้ยตรงนั้นขาดแคลนมากเลยแต่ฉันเป็นราชินีเหรียญ พลังงานเหรียญนะนะคะคุยเหรียญถ้าผู้หญิงผู้ชายคุณมีคุณค่าในตัวตนของตัวเองแต่เมื่อเขาเห็นคุณไปขอทานฉันไม่อยู่ตรงนี้เหมือนฉันไปขอทานความรักเขาฉันจะอยู่ทำไม นะพลังงานอาจสลับกันได้ธาตุลมเอาไปทำเขาหรือเขามาทำธาตุลมก็ได้เช่นกันนะคะอันนี้หมอจะบอกให้ฟังเลยชัดๆนะไม่ต้องให้ใครมาตัดสินในชีวิตของคุณว่ามันจัดเราว่าเออเป็นเพราะแบบนี้แหละแกถึงไม่มีแฟนไม่มีความรักและยังไงฉันเป็นฉันและทำไมฉันก็มีความสุขอะมีเงินใช้แล้วยังไงใครได้มาเลี้ยงฉันที่ไหนเห็นไหมนะคะเรายืนอยู่บนลำแข้งของตัวเราเองนะเราพอใจทำสิ่งไหนในความเชื่อของเราเราบริจาคทานเราอยากทำบุญเราไหว้พระสวดมนต์หรือนั่งสมาธิเราเป็นแบบนี้ได้แต่ในพลังงานบางพลังงานที่เราสามารถสลับเป็นคนที่พราวเสน่ห์มีความสุขทำงานมี passion สวยหล่อดูดีมีเสน่ห์ได้และเราก็ทำไมคะงานเงินมั่นคงไม่ต้องให้ใครมาตัดสินเราว่าเราเป็นแบบไหนมันเป็นที่ตัวเรา เนี่ยเดือนเดือนมิถุนายนนะคุณจะปรับสมดุลเลยนะบางโหมดคุณจะอยู่ในโหมดที่อย่าไปยุ่งกับฉันไปไกลๆคนที่ไม่จริงใจหรือไม่ให้ค่าฉันไปไกลๆแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ให้ค่าเรายินดีต้อนรับเราเสนอสนับสนุนหรือชื่นชมในตัวเราถูกไหมคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเรานำเสนอออกสู่สังคมสาธารณชนหรือความเป็นตัวตนของตัวเองของเราเนี่ยที่คนอื่นเห็นนะคะเราก็สามารถทำไมคะเป็นคนที่ออกสังคมได้เป็นคนมีเพื่อนฝูงเป็นคนที่เราจะคุยกับใครก็ได้เราจะเฟิร์สกับใครก็ได้ถูกไหมคะเป็นแบบนี้คุณจะชัดเจนกับตัวเองมากๆเลยคุณจะสมดุลว่าฉันเป็นแบบนี้ฉันเป็นของฉันแบบนี้นะใครที่จะเข้ากับฉันได้ฉันจะเลือก แต่ถ้าใครที่เข้ากับฉันไม่ได้ก็โอเคขออนุญาตไปคักไปก่อนนะคะไปไปข้างหน้าฉันจะไปข้างหน้าแล้วฉันไม่ standby รออยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปเชื่อหรือยึดถืออะไรเก่าๆเดิมๆว่าฉันดีกับนายเอนายเอต้องกลับมาดีกับฉันสิเพราะฉันรอให้จักรวาลทำสิ่งนั้นให้ฉันแต่จักรวาลไม่ได้ทำสิ่งนั้นให้คุณนะคะ นะเพราะเขาอาจจะส่งนายบีเข้ามาชัดเจนปุ้งปั้งกับคุณเลยมีเงินมา support ด้วยนั่นมามอบความรักที่โรแมนติกพร้อมเปย์พร้อมจ่ายล่ะให้คุณไม่ต้องเงียบเหงารู้สึกวิเวกวิโหวงเหวงจิตวิญญาณของคุณได้ความชัดเจนอาจจะได้แต่งงานหรือคบคุณคนนี้ปุ๊บในอนาคตไกลๆไปคุณอาจจะได้แต่งงานคนนี้จะเขาก็ชัดเจนเลยว่าเออ เขารักเขาชอบเขาโรแมนติกไม่ต้องมานั่งอำพนมเอออำอำมนึงอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะอมพนำเออแบบอำอึ้งบึ้งเอาไม่เอาชอบไม่ชอบไม่ให้มานั่งเดาต้องมาฟังไพ่ทาโร่อยู่ทุกช่องว่าเขารู้สึกยังไงกับฉันคะเขาคิดยังไงคะเขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรอ่ะประสาทไปแล้วไม่ได้ค่ะดูจากสถานการณ์จริงของคนของคุณนะอาชาธาตุลมว่ามันเป็นแบบไหนจริงอย่างที่หมอแจนพูดไหมนะมาดูอีกใบหนึ่งนะคะอ่ะสามดาบมาเก้าดาบก็มานะความรักความสัมพันธ์ที่เครียดนะคะวิตกกังวลเนี่ยคุณบอกนะคุณหันหลังเลยเนี่ยคนแบบนี้ฉันไม่เอานะคุณชัดเจนเลยว่าเนี่ย say no เนี่ย say yes นะไม่ใช่ yes yes ตลอดไม่ใช่ค่ะคุณจะไม่เป็นแบบนั้นคุณจะเฉลี่ยนะตาชั่งคุณเนี่ย ในเดือนมิถุนายนเนี่ยตาชั่งคุณเนี่ยนะแบบขึ้นมาเลยนะคะที่หน้าผากคุณเลยว่าคนเนี้ยชั่งไว้เป็นแบบนี้คนนี้ชั่งไว้เป็นแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้นะฉันจะดีกับคนนี้ที่ดีกับฉันฉันจะใจสปอร์ตกับคนที่ใจสปอร์ตกับฉันแต่คนขี้เหนียวกับฉันก็ฉันก็จะขี้เหนียวด้วยเนี่ยคุณจะเป็นสไตล์นี้เลยในความรักในความสัมพันธ์หรือความรู้สึกคุณก็จะชัดเจนแบบนี้เช่นกันนะคะแกดีกับฉันฉันก็จะดีถ้าแกไม่ดีแกไปที่อื่นฉันจะต้องการคนที่ดีและมาตรฐานคุณจะชัดเจนในใจว่าฉันอยากได้คนแบบนี้ นะคะที่มีเวลาดูแล take care เอาใจใส่นะกทมสปอร์ตใจดีรูปหล่อหรือสวยอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ชัดเจนชัดเจนในใจของคุณนะคะการทำบุญมีนะคะการทำงานมีคุณแบ่ง part แบ่งภาคถูก และคุณพยายามด้วยพยายามชัดเจนกับตัวเองนะเหมือนว่าอารมณ์เราเป็นคนที่จิตใจดีเราก็ใจอ่อนยอมให้คนนี้อีกแล้วให้นายเอตลอด แต่พอนายบีมาเขาจะให้เราไม่เปิดโอกาสให้เขาให้เราอะทำไมอะคะ ใครจะรักเราให้เขามารักค่ะเราจะได้รู้ว่าคนที่ถูกรักอะเขาจะได้ offer อะไรเรานู่นนี่นั่นเขาจ่ายจ่ายอะไรให้เราหรือให้ความรักให้ความรู้สึกให้ความโรแมนติกอยากจะซื้ออะไรให้เราทำไมไม่ต้อนรับเขาล่ะคะไปบล็อกไปบล็อกพลังงานนั้นทำไมทำไมต้องไปรอที่นายเอจะต้องมารักเรานู่นนี่นั่นไม่ใช่ค่ะรอไปค่ะตายแก่ตายพอดีนะคะพลังงาน Hermit มาเนี่ยนะคะอยู่ในโหมด safe zone เป็นโรคซึมเศร้าไบโพล่าเลยรอให้นายเอมาให้เรามันไม่มาค่ะเข้าใจไหมคะเออนะนึกออกไหมคนที่เขาจะรักนะคะอยู่เฉยๆเขาก็รักนะคะยืนโง่ๆเขาก็รักแต่ถ้าคนที่เขาไม่รักนะคะให้เขาให้ทั้งล้นฟ้าเนี่ยมีทั้งชีวิตจิตวิญญาณนะคะขายตัวขายใจขายจิตวิญญาณให้เขาเขาก็ไม่รักค่ะไม่ต้องไปรักมันคนที่ไม่รักเรานะคะชัดเจนอืมนะธาตุลม energy คุณเป็นแบบนี้เลยใครไม่รู้นะคะอ่ะมาดูซิสิ่งที่จักรวาลอยากบอกคุณหรือไพ่อยากบอกอะไรคุณเดือนมิถุนา